ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Auto World ช่องที่นำเสนอข่าวสารล่าสุดและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังหลักที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นั่นก็คือ VT4 รุ่นปี 2025 รถถังหลักของจีนที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้ก็มีการปรับปรุงหอลายจุดที่น่าสนใจ จนทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังที่สุดบนสมรภูมิรบยุคใหม่ VT4 พัฒนาโดยบริษัทโนรินโคของจีนเป็นเวอร์ชันส่งออกของรถถัง Type 99A ซึ่งเป็นรถถังหลักของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน โดยออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศที่ต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ชั้นสูงในราคาที่คุ้มค่า ในปี 2025 นี้ VT4 ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านอาวุธ ระบบป้องกันและความสามารถในการเคลื่อนที่เพื่อให้สามารถต่อกรกับภัยคุกคามใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ VT4 ติดตั้งปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะฮีทและกระสุนระเบิดแรงสูงรวมถึงสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ด้วย ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดจำนวนลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิงอย่างต่อเนื่อง สำหรับเวอร์ชัน 2025 นี้ได้มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง รวมทั้งกล้องอินฟราเรดและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ในด้านการเคลื่อนที่รถถัง VT4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังประมาณ 1,300 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งได้ไกลประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง รุ่นปี 2025 มีการพัฒนาระบบช่วงล่างและระบบเกียร์ใหม่ เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ดียิ่งขึ้น ถือว่าเป็นรถถังที่ทั้งทรงพลังและคล่องตัวในทุกสภาพสนามรบ ในด้านการป้องกันรถถัง VT4 ได้รับการออกแบบให้สามารถรับมือกับการโจมตีทุกรูปแบบ รุ่นปี 2025 นี้มีการเสริมเกราะคอมโพสิตที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พร้อมเกราะปฏิกิริยา ERA รุ่นใหม่ที่สามารถสกัดกั้นกระสุนเจาะเกราะและหัวรบระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือจรวด RPG ที่พุ่งเข้ามาได้ทันทีเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับลูกเรือภายในอย่างมาก อีกจุดเด่นที่สำคัญคือระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงที่ติดตั้งมาในรุ่นปี 2025 ไม่ว่าจะเป็นระบบจัดการสนามรบแบบดิจิทัล ระบบ GPS และระบบสื่อสารที่ปลอดภัยทำให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างหน่วยรบต่างๆ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของสงครามยุคใหม่ ประเทศต่างๆ อย่างเช่นปากีสถานและไนจีเรียได้สั่งซื้อ VT4 ไปใช้งานแล้วและในปี 2025 นี้โนรินโคก็กำลังเจรจากับหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลาง โดยอ้างอิงถึงประสิทธิภาพราคาและระยะเวลาส่งมอบที่เร็วกว่ารถถังจากชาติตะวันตก จุดเด่นอีกข้อคือการดูแลรักษา VT4 นั้นง่ายกว่ารถถังจากฝั่งตะวันตกอย่างมาก เหมาะสำหรับประเทศที่ยังไม่มีโครงสร้างพื้นฐานด้านการซ่อมบำรุงขั้นสูงโนรินโคยังให้บริการฝึกอบรมและการสนับสนุนหลังการขายแบบครบวงจร ซึ่งทำให้ลูกค้ามั่นใจในการใช้งานระยะยาว ในอนาคตคาดว่าโนรินโคจะพัฒนา VT4 ให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบ AI การควบคุมแบบไร้คนขับและเกราะอัจฉริยะเพื่อให้สามารถต่อสู้ในสงครามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ทางช่อง New Auto World แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป